สวัสดีและยินดีเข้าสู่องหนุ่มนา,มาเมื่อนี้มาเอาทานขึ้นคือเก่า,าน,นี่แหละดาวตัวนี้มานาดงนนเนาะตอนสวงสายเลยฝนตกเมื่อก่อนเนาะยินฝาอากาศกับสีเขียวแล้วหวานเนี่ยภายในจังหน่อยเนาะฝนตกชุ่มเย็นเลยพี่มาเอาขึ้นดาวตัวน,นี้เนาะ ตอนนี้กำลังสิเอาขึ้นไปใช้แล้วเอาเ้ามาเบิงว่ามันจะได้จัเฉยอันนี้คือเตาตัวก่อนเนาะจำเนี้ยนี่จำเนี้ยวันนีเห้าขึ้นมามันจะได้จัเฉยเนาะจะได้หลายได้น้อยจังไไมไ่ยังมาหลายเหลือแต่ตอนนั้นแล้วเน่อยนี่เหลือเดี๋ยววันนี้หาเชี่ยขึ้นนกันเอาวันน,าานี้มาเจาะมึงเนาะ มันใิดนได้ทำได้จะไหลเป็นหน่อยมันได้หายย nah nah mala khala นี่อืมตาวสำเ็จเอาขึ้นทานนะและเติบใไม่ยังบุสุดอยู่เนาะสนมันนี่ยังบุสุดอยู่ อันนี้รวมกับตัวก่อนเนาะอยู่เบิ่งบอลออกขึ้นนี่ัูเบิดแล้ว่ะเตาแฝงมันลายแฝงเนาะมันเปื่อยไฟแห้งโคตรยังใหม่เสร็จเหลือใช่นี้คร้บเดี๋ยวมาแรงมาแล้วยังสิกแก่มาใหม่มาเอาเขา แดดมันเอ้าเนาะฝนตกใหม่เนี่ยเอา้าบวยเชี่ยวเขากรุงเว้นนี่ยบวยอ้าหลายแดดแดดกบับแดดไปได้รอกนี่ยละพอพูภูเนี่ยละแต่ว่าอากาศมันเอา้าวตัวได้รายเติบเนาะสุดนี้กันนี่แหละ เอาวันนี้เขาก็ซีเมอร์ก่อนนี่กองบนบ่ไใหเนาะมันไก่ทางหนําเอาวันนี้ก็ซีพัก่อนจะก่อนตะแรงนี่แหละตะแรงสิใบายตะแรงเสิไปเอาออกเตาหน่อยอยู่ฝายพุทธ